องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตประชุมคณะกรรมการบริหารกิจการรถขนส่งประจำทางรถโพถ้องครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารกิจการรถขนส่งประจำทางรถโพถ้องครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีนายวัชรินทร์ปฐมวัฒนพงศ์ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายประสิทธิ์โยธารักษ์นักบริหารงานทั่วไปแจ๊ดรกทผู้อำนวยการกองกิจการขนส่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมณห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตสำหรับการประชุมในครั้งนี้ได้กล่าวถึงการจ้างเหมาบริการจัดการเดินรถยนต์โดยสารประจำทางในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตห้างหุ้นส่วนจำกัดเคสเตทมิชชั่นบริการจัดการเดินรถยนต์โดยสารประจำทางจำนวนสามสิบสองคันเพื่อเดินรถรับส่งผู้โดยสารในเส้นทางหมวดหนึ่งเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตจำนวนสามสายได้แก่สายที่หนึ่งห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตสายที่สองห้างซูเปอร์ชีพตลาดสี่มุมเมืองและระหว่างสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดภูเก็ตแห่งที่หนึ่งสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดภูเก็ตแห่งที่สองและสายที่สามสะพานหินเกาะซีเรโดยมีกำหนดระยะเวลาสิบสองเดือนนับตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในส่วนการบรรจุรถโดยสารองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้จัดซื้อรถยนต์โดยสารสองแถวใหม่เพิ่มจำนวนสี่คันโดยได้ดำเนินการโดยได้ดำเนินการบรรจุรถดังกล่าวเป็นรถประกอบการขนส่งประจำทางในเส้นทางหมวดหนึ่งสายซ่องห้างซุปเปอร์ชีพตลาดไม่มุมเมืองสำหรับการเดินรถช่วงสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดภูเก็ตแห่งที่สองสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดภูเก็ตแห่งที่หนึ่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้แก่หมายเลขทะเบียน หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ หมายเลขทะเบียน หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่ง หมายเลขทะเบียน หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์เก้าสอง หมายเลขทะเบียน หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์เก้าสาม ในส่วนรายรับรายจ่ายการดำเนินกิจการรถขนส่งประจำทางปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รายได้รวมทั้งสิ้น แปดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดร้อยสิบ บาท รายจ่าย ยี่สิบล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ห้าสิบสี่ สตางค์นอกจากนี้ได้พิจารณาเรื่องการติดตั้งป้ายโฆษณารถยนต์โดยสารประจำทางเนื่องจากในกล่าวประชุมคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตมีนโยบายที่จะหารายได้โดยการติดตั้งป้ายโฆษณาด้านข้างตัวถังรถยนต์โดยสารประจำทางรถโพถ้องทั้งสองด้านจึงได้สั่งการให้ดำเนินการศึกษาระเบียบของกรมการขนส่งทางบกว่าดำเนินการได้หรือไม่ขัดต่อระเบียบหรือไม่ซึ่งกองกิจการขนส่งได้ดำเนินการประสานงานกับกลุ่มวิชาการขนส่งสำนักงานขนส่งจังหวัดภูเก็ตและได้ศึกษาเรื่องการติดตั้งป้ายโฆษณาดังกล่าวแล้วปรากฏว่ารถที่ใช้ในการขนส่งผู้โดยสารสามารถติดป้ายโฆษณาด้านข้างตัวถังรถได้ตามประกาศกรมการขนส่งทางบกหรือตัวอักษรภาพหรือเครื่องไม้ที่ตัวถังที่ใช้ในการขนส่งผู้โดยสาร
เนื่องจากว่าตอนนี้ ข้อมูลแต่ละวันเนี่ยคนมาใช้บริการวันหนึ่งเป็นพันคน สามพัน สี่พัน คนเพราะงั้นจะมีโอกาสที่จะมีรายได้และสำคัญรถคันนี้วิ่งวันหนึ่งสามร้อยกว่าเที่ยวงั้น ก็เลย เสนอคณะกรรมการว่าเรายังมีวิธีการหารายได้นะครับ จากป้ายโฆษณาด้านข้างรถโพท้องทั้งสองด้านนะครับ